สวัสดีครับ วันนี้ตั้มอยู่ที่สยามพารากอนครับ ตั้มไม่ได้มาหนีเที่ยวนะครับ วันนี้ตั้มมาเป็นพาพารัสซี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราเนี่ยได้เปิดตัวคณะใหม่ครับ กับคณะ Digital Media ซึ่งงานของเขาเนี่ยไฮโซมากๆเลยละครับ เดี๋ยวตามตั้มเข้าไปชมบรรยากาศข้างในงานกันดีกว่าครับ ตามไปดูข้างในกันครับ และตอนนี้นะครับตั้งมาอยู่ในงานแถลงข่าวแล้วละครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เวลาเปิดตัวคณะใหม่ของมหาวิทยาลัยเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ บรรยากาศภายในงานแถลงข่าวของคณะ Digital Media นั้นนะครับ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิ่มนวลศรีจาดรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ครับ นอกจากจะมีผู้ใหญ่จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้ว ยังได้รับเกียรติจากแขกผู้ใหญ่ในแวดวงการแอนิเมชันวงการภาพยนตร์ และบริษัทเอเจนซี่ต่างๆ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ซึ่งแต่ละท่านนะครับก็ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับคณะ Digital Media ในเรื่องของทิศทางอุตสาหกรรม และความพร้อมในการผลิตบุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยครับ
ขยายอุตสาหกรรมให้เป็นแสนล้าน ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เราหมายถึงโอกาสในการสร้างรายได้
ครับ
และสร้างความเจริญของประเทศไทยเรานะฮะ
คือพวกเราเนี่ยเป็นมืออาชีพเนี่ยเรารู้ว่าชีวิตจริงในการทำงานมันค่อนข้างลำบากเราก็เอาสิ่งนี้ไปแชร์ให้การศึกษาฟังเพราะว่า ผมมองภาคการศึกษาก็เหมือนกับแม่พิมพ์
ครับ
นะครับแม่พิมพ์สร้างบุคลากรให้เราถ้าแม่พิมพ์แข็งแรงแล้วก็สเปคถูกต้องเนี่ย
อืม
สิ่งที่ได้มาเนี่ยพวกเราก็ใช้ประโยชน์แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านอาชีพมากขึ้น
ในส่วนของคณะ Digital Media นั้นนะครับเป็นคณะใหม่ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม เปิดสอนในการ2สาขาวิชาคือ 1. สาขาวิชา Digital Art และ 2. สาขาวิชาแอนิเมชันและเกมครับ โดยมีท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุชัย ธนวัฒน์เสถียรเป็นคณบดีคณะ Digital Media และดร.กมลเป็นรองคณบดีคณะ Digital Media ครับ
มันเหมือนการ ตั้งทัพเพื่อจะทำสงครามทางด้านการสร้างสรรค์งานแข่งขันกับต่างประเทศ โดยเฉพาะในเอเชียด้วยกันเนี่ย
ว่าจะเป็นงาน E3 ที่อเมริกา หรือว่า G-Star ที่เกาหลี หรือโตเกียวเกมโชว์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามประเทศนั้นเนี่ยเขามี ปัจจัยในความสำเร็จยังไง ก็คือเขามีสถาบันการศึกษาที่สอนเรื่องนี้
การเปิดคณะนี้ขึ้นมาแล้วก็ผลิตบุคลากรด้านนี้ออกไปผมว่าจะมีส่วนในการให้อุตสาหกรรมของเราเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น
เข้ามาเรียนคณะ Digital Media เนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนทางตรงเลยอ่ะเขามีสมาคมแอนิเมชันแล้ว THACCA เขามีสมาคมเกม TGA เขามีบางกอก ACM SIGGRAPH พวกเนี้ย เขาก็คือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั่นแหละ คนเหล่านี้จะเข้ามาเสริมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วก็พัฒนาหลักสูตรเข้ามาเรียนเข้ามาสอนกัน
ให้น้องๆที่สนใจในงานทางด้านนี้ฮะ ได้รับการเรียนได้การศึกษาแล้วก็เข้าใจอย่างจริงจังเราควรที่จะ speed กันตรงนี้แล้วก็ช่วยรวมพลังกันในการที่จะประกาศศักดาประกาศฝีมือในความเป็นคนไทยฮะ
คุณมีสมุดเล่มหนึ่งคุณเขียนเป้าหมายตัวเองเขียนลงไปนัก animator จะขีดออกมาเป็นอะไรได้นั้นเนี่ยต้องใส่ไปด้วยว่าต้องมาเรียนที่คณะ Digital Media มหาวิทยาลัยศรีปทุม
โอ้โหเดี๋ยวเรามาชมผลงานของเพื่อนๆมหาวิทยาลัยศรีปทุมกันบ้างนะครับกับนี่เลยการทำแอนิเมชันนะครับผม นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรครับ
ครับเป็นภูตจิ๋วครับผม
โอ้โห ภูตจิ๋วครับภูตจิ๋วมันยากไหมครับเนี่ยกว่าจะได้
ยากครับ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะผลิตมาได้
ก็จริงๆออกแบบนานนะครับแล้วก็แก้เยอะเหมือน
โอ้นี่คือ รูปลักษณ์ที่เสร็จแล้ว ภูตจิ๋ว โหสวยงามสวยงามมากฮะ เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับสำหรับการเปิดตัวคณะใหม่ของมหาวิทยาลัยของเรานะครับต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจนะครับมหาวิทยาลัยดีๆอย่างนี้คณะดีๆอย่างนี้ต้องห้ามพลาดนะครับผมวันนี้ขอหมดเวลาของตั้มแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ เย้